สวัสดีครับมาพบกับผม Sales Nont กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะครับเรากำลังจะส่งมอบรถคันนี้เลย Jazz RS สีเงินนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัว RS นะครับ ดูครับ ด้านหน้านะครับผม ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้มาพร้อม จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับผม เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ราคารถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับผม เบาๆนะครับราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับ แจ๊สนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของเกรดรุ่นนี้นะครับพิเศษนิดนึงจะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ทรงท็อปตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยสปอยเลอร์ทรงท็อปนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของเกรดตัว RS ขอย้ำนะครับสปอยเลอร์ทรงท็อปแล้วก็สเกิร์ต ด้านข้างนะครับผมทั้งสองข้างมาพร้อมจากโรงงานเลยนะครับ ในเกรดรุ่น RS เท่านั้นนะครับผม แต่เสาอากาศครีบฉลามอันนี้คือผมแถมให้นะครับ ไม่ได้มากับตัวรถนะ และคันนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอย2จุดนะครับกรอบป้ายนะครับผม แล้วก็จะมีฟิล์ม รอบคัน60นะครับ จะมีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับเป็นของแท้ Honda เลยนะครับสังเกตว่าของแท้ Honda จะมีจุด2จุดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นของแท้ Honda เลยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ตอนนี้ล็อกรถไว้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไป เอากุญแจแป๊บหนึ่ง กุญแจมาแล้วนะครับผมผมจะเปิดรถแล้วนะครับวิธีการเปิดรถง่ายๆนะครับเพียงแค่มีกุญแจตัว Immobilizer ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวประตู Smart Entry นะครับ ไม่เกิน80เซนนะครับผมสามารถสอดมือเข้าไปเพื่อเปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นคิ้วบันไดนะครับหรือที่บางลูกค้าบางท่านนะครับก็คือเรียกว่าสครับเพจนะครับผม เราจะแถมให้ 4 จุดเลยนะครับ หน้า 2 หลัง 2 แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟส่องเท้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีฟ้าหรือว่าสีขาวนะครับ ในที่นี้ลูกค้าของผมเลือกเป็นสีขาวไว้นะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ แต่ว่าเบาะหนังแท้เนี่ยคือลูกค้าอาจจะต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าเราจะมีแถมเบาะให้อยู่แล้วนะ อาจจะเป็นหนังเกรด PVC นะครับ รับประกันคุณภาพ 1 ปีเลย แล้วก็หน้าจออันนี้เป็นหน้าจอจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ เป็นกล้องแท้ Honda มูลค่า 4,200 บาทให้ไปเลยนะครับ ตัวกล้องจะทำงานง่ายมากนะครับ เพียงแค่ซิงก์กับโทรศัพท์เท่านั้นเอง โอเค สวยงามนะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับผม ตอนนี้ลูกค้ากำลังเดินทางมานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ ให้ผม Sales นนท์นะครับ ดูแลบริการ สามารถที่จะ add QR code Line เข้ามาคุยกันได้นะครับ เกี่ยวกับแคมเปญข้อเสนอนะครับ รับรองว่าผมเซลนนท์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับผมไม่มีกั๊กนะครับ ขอบอกเลย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง จัดรถให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอต้อนรับลูกค้า ที่จะมารับรถคันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเซลนนท์นะครับ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ